เตรียมพบกับสองเทพกีฬาที่ดังสุดในไทยแลนด์ ตองกวิน
จัดไป
เจชนาทิพย์
จัดไป
ครั้งแรกและครั้งเดียวในการแข่งซัดโทษท่ามกลางสายฝนกับคนไทยบินไกล ตองกวินธรรมสัจจานันท์ยอดคนดูทีวีบุกโซเชียลเกือบ ห้า ล้าน และครั้งแรกที่ผมเจอตัวรุกสุดจี๊ดไซส์เล็กเล่นใหญ่วันนั้นผมมั่นใจว่าพี่ไทยโชคดีแค่ไหนที่มีเจชนาทิพย์
จัดไป
สองนักบอลที่มีค่าตัวสูงที่สุดในไทยแลนด์กวินมีค่าตัวมากกว่า สามสิบหก ล้านบาท และแบกความหวังสูงสุดที่จะเป็นโกไทยคนแรกที่จะได้เล่นในบอลอังกฤษ English Premier League และเมสซี่เจของไทยซึ่งวันนี้มีค่าตัวมากกว่า หนึ่งร้อยหก ล้านบาท
ชนะพาคนอื่นมาไงผมก็ไม่อยากรบกวนไง
พี่ตองอ่ะคือน่ากลัวผมอีกพี่แชมป์ผมว่าผมว่าไม่กระล่อนหรอกพี่แชมป์มันกระล่อน
ไม่ใช่แปดสิบสี่นะแต่มันมันมัน
โอ้ย
คืนพฤหัสนี้ ยี่สิบสามนาฬิกาทาง PPTV HD ช่อง สามสิบหก Sport Mafia
พี่แชมป์
อะไร
เวลาพี่ไม่พอใส่นาฬิกาสอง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 ข้าง
ยืมเพื่อนมายืมเพื่อนมาชนะยืมเพื่อนมา
รายการรายการฟิลอีกแล้ว